DSI ได้ลงพื้นที่แจ้งผลการสอบสวนคดีของบิลลี่ค่ะ วันพุธที่ 19 กันยายน 2514 พันตำรวจโทกรวัฒน์ ปานประภากร อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ เดินทางลงพื้นที่บ้านป่าเด็ง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี พบนางพินนภา พฤกษาพันธ์ หรือมื้อนอ ภรรยาของบิลลี่พรจี แกนนำประชาชนชาวกะเหรี่ยงบ้านโป่งลึกบางกอย เพื่อแจ้งความคืบหน้าการดำเนินการในคดีพิเศษ ที่กรณีการหายตัวไปของนายพรจีหรือบิลลี่ โดยกรมสอบสวนคดีพิเศษได้สอบสวนเสร็จสิ้นและสรุปสำนวนเห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหารวม4ราย ส่งพนักงานอัยการ ต่อมาพนักงานอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาบางคนในบางข้อหา ซึ่งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้มีความเห็นแย้งคำสั่งไม่ฟ้องดังกล่าวไปยังอัยการสูงสุดเพื่อดำเนินการตามกฎหมายแล้ว โดยเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2514 อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้รับหนังสือจากสำนักงานอัยการสูงสุดให้พนักงานสอบสวนดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมใน 4 ประเด็นก่อนชี้ขาดความเห็นซึ่งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้มอบหมายให้กองปฏิบัติการคดีพิเศษภาคดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมตามคำสั่งสำนักงานอัยการสูงสุดดังกล่าวให้แล้วเสร็จโดยเร็วและเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้เสียหายจึงลงพื้นที่แจ้งผลการดำเนินงานซึ่งเป็นหลักประกันสิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานให้กับผู้เสียหายหรือเหยื่ออาชญากรรมตามมาตรฐานสากล
ยังไม่มีความเห็น แต่ได้สั่งให้สอบเพิ่มเติมในหลายประเด็นนะครับผมก็เลยต้องมาแจ้งให้มือหน่อทราบความคืบหน้าเพราะทางอัยการรู้จะสั่งมาเมื่อเดือนที่แล้ว
เป็นประเด็นสำคัญทางคดียังไงครับท่าน
มันก็มีเรื่องของการสอบเพิ่มในเรื่องของชาติสายโลหิตสารพันธุกรรมของมารดากับของคุณบิลลี่นะครับ
ครับ
แล้วก็สองเรื่องเครื่องมือพิเศษที่เราใช้ ที่ไปค้นหาจนเจอกระดูกนะครับ และส่วนที่3ก็จะเป็นเรื่องผลทางนิติวิทยาศาสตร์บางเรื่อง ซึ่งสั่งสอบเพิ่มเติมในประเด็นของเรื่องกระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ผมคิดว่าเรื่องนี้คุณมื้อหน่อจะต้องทราบตรงไปตรงมาครับคือเราทำมาเต็มที่นะครับคดีของคุณบิลลี่เนี่ยทำเต็มที่มากเลย นะครับผมก็เชื่อว่าท่านอธิบดีใหม่เนี่ยท่านคงกำชับแล้วก็ได้สั่งการเดี๋ยว ผมกลับไปเนี่ยท่านจะมาพบผมอยู่แล้วผมก็จะได้เรียนให้ท่านทราบอีกทีนึงนะครับ